พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ในการพลิกบทบาทจัดทัพทีม Racing Service ยกระดับมาตรฐานทีมแข่งสานต่อนโยบายมอเตอร์สปอร์ตปี สองพันยี่สิบ ล่าสุดเมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา Yamaha Thailand Racing Team ได้มีการประกาศเดินหน้าสานต่อนโยบายเกมความเร็วยกระดับมาตรฐานทีมแข่งค่าย Yamaha บนเวทีความเร็วชิงแชมป์ประเทศไทย ทั้งในรายการ โอ อาร์ บี อาร์ ไอ ซี Superbike Championship และ อาร์ ทู เอ็ม Thailand Superbike Championship โดยในปีนี้ทีมโรงงานก็คือ Yamaha Thailand Racing Team นั้นไม่ได้ลงทำการแข่งขัน แต่เป็นการให้การสนับสนุนทีมอิสระ หรือว่าทีม Satellite ซึ่งก็ประกอบไปด้วยทีม Yamaha Power Speed ทีม จี เอ็ม ที เก้าสิบสี่ Thailand ทีม Yamaha Dynavolt อาร์ ซี ที ทีม Yamaha High Speed ทีม Yamaha ที เอส Racing รวมถึงทีม Yamaha Go Tamaka และอีกหลายทีม โดย Yamaha Thailand Racing Team นั้นได้พลิกบทบาทมาทำ Racing Service ด้วยการให้คำปรึกษาทุกขั้นตอนแก่ทุกทีม ทั้งตัวนักแข่ง ช่างเครื่อง Race Engineer และโค้ช โดยเป็นการนำประสบการณ์ต่างๆ จากการแข่งขัน รวมถึงการคว้าแชมป์ระดับประเทศ ระดับทวีป มาสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีมต่างๆ ตั้งแต่ตัวนักแข่ง บุคลากรในทีมแข่ง เพื่อยกระดับมาตรฐานทีมแข่งของไทยเรา ไปอยู่ในแถวหน้าของเอเชีย โดยในปีนี้มีรถแข่ง Yamaha ทั้งหมด สาม รุ่นประกอบไปด้วย YZF อาร์ วัน ลงแข่งขันรุ่น Superbike หนึ่งพัน ซีซี Super Stock หนึ่งพัน ซีซี YZF อาร์ ซิก ลงรุ่น Super Sport หกร้อย ซีซี และ YZF อาร์ สาม ลงแข่งขันรุ่น Super Sport สี่ร้อย และ Sport Production สี่ร้อย Junior นับเป็นมิติใหม่ของการจัดทัพทีม Yamaha ในปีนี้ กับการจัดตั้งทีม Racing Service ส่งทีมงานทุกคนนะครับเข้าไปช่วยเหลือทุกๆทีม ให้คำปรึกษา ให้การสนับสนุนทุกๆด้าน เพื่อให้บุคลากรทีมแข่งทุกคนนะครับมีประสิทธิภาพ และมีการทำงานที่ยอดเยี่ยม ตามมาตรฐานทีมแข่งในระดับสากล โดยเฉพาะอย่างยิ่งยุคปัจจุบันนี้นะครับรถแข่งมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่มากขึ้น Race Engineer นะครับมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ในการจัดการระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆของตัวรถ พิธีการแถลงข่าวครั้งนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นำโดยคุณธีรพงษ์โอภาสกรกุล ผู้จัดการทั่วไปอาวุโสฝ่ายกีฬายานยนต์ของ Yamaha ได้กล่าวถึงแผนในการพลิกบทบาทจัดทัพทีม Racing Service ในครั้งนี้ ว่ามีเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์อย่างไรกันบ้าง ตามมาด้วยคุณวิชัยชัยประภา ผู้เชี่ยวชาญพิเศษ แผนกกีฬาแข่งรถของ Yamaha จากนั้นก็เป็นคุณภากร รจนะรุ่งทวี ผู้จัดการส่วนกีฬายานยนต์ของ Yamaha อีกท่านหนึ่ง ได้กล่าวถึงแผนการ สนับสนุนนักแข่งในปีนี้อย่างไรบ้าง รวมถึงคุณเดชาไกรศาสตร์ให้คำปรึกษาด้านการเป็นโค้ชกับนักแข่งต่างๆ ซึ่งจะเป็นการพัฒนาบุคลากรของทีมแข่งทุกคน ตั้งแต่ผู้จัดการทีม โค้ช นักแข่ง ช่างเครื่อง Race Engineer และในช่วงนี้เรามาฟังการสัมภาษณ์คุณธีรพงษ์โอภาสกรกุล กล่าวถึงการจัดทัพทีม Racing Service ครั้งนี้อย่างไร ลองฟังกันดูครับ
ปีนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ ที่ทุกคนต้องทราบนะฮะว่าเป็นปีที่เอ่อเรื่องของโควิด สิบเก้า เข้ามาทำให้ มีผลต่อวงการมอเตอร์สปอร์ตทั่วโลกเป็นอย่างมากนะครับ รวมไปถึงวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยด้วย ปีนี้ เนื่องจากเป็นเวลาที่สำคัญที่เรา ไทย Yamaha Racing Team เนี่ยนะฮะ Yamaha Thailand Racing Team มีเป้าหมายหนึ่งที่เราคิดมานานว่าอยากจะทำให้กับ วงการมอเตอร์สปอร์ตไทย เราต้องการพลิกบทบาทของวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยให้ให้มันมีความแข็งแกร่งโดยแท้จริงนะครับ หลังจากที่ประเทศไทยเป็นที่ยอมรับทั่วโลกว่าเรามีสนามแข่งที่มีสนามแข่งระดับโลก รวมไปถึง ทีมแข่งและนักแข่งไทยที่สามารถก้าวกระโดดออกไปสู่ตลาด ยุโรปหรือ ทั่วโลกได้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งสำคัญคือที่ยังขาดการพัฒนาต่อเนื่องนะครับ แล้วยังไล่ระดับไม่ถึงสากลก็คือทีมอิสระในประเทศไทย Yamaha Thailand Racing Team ตัดสินใจใช้เวลาที่เหลือครึ่งปีหลังอย่างมีค่าเนี่ยใช้การพัฒนาจัดเป็น Yamaha Racing Service Team ขึ้นมา เพราะฉะนั้นทีมงานของ แข่งของเราทุกคนรวมถึง Race Engineer Mechanic ทุกคน ผู้จัดการทุกคน เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญทุกด้าน รวมถึงโค้ชที่ โค้ชนักแข่งทุกคนเนี่ยก็กระจายกำลังออกไปสู่ทีมอิสระ ในสังกัด Yamaha ทุกทีมนะครับ รวมไปถึงปีนี้เราจะให้ความรู้ในเรื่องของ เครื่องยนต์ setting ช่วงช่วงทั้งหลาย เรื่องอิเล็กทรอนิกส์ เรื่อง วิธีการบริหารงานทีม รวมไปถึงการพัฒนานักแข่งนะครับ เพราะฉะนั้นห้าองค์ประกอบนี้จะพัฒนาไปพร้อมๆกันในทุกๆสนามนะครับ เพราะฉะนั้นการแข่งขันในในประเทศไทยทุกสนามก็จะมีทีม Racing Engineer ซึ่งเป็นกำลังคนโดยตรงจาก Factory เนี่ยนะครับ ส่งเข้าไปให้ความช่วยเหลือ แล้วความช่วยเหลือนี้ไม่ได้ไปไปไปให้ ไปทำนะครับ เป็นให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษา แล้วสอนให้รู้เรื่องกระบวนการคิดในการทำงานนะครับ ผมเชื่อว่า ปีนี้ Yamaha ได้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนในกลุ่มของทีมอิสระนะครับ เราจะเห็นว่าจากสนามที่ผ่านมาสองสนาม ผลงานของทีมอิสระในสังกัด Yamaha ดีขึ้นตามลำดับ แล้วก็ทำให้ทุกคนมีองค์ความรู้ที่ถูกต้องนะครับ สามารถพัฒนาไปสู่อนาคตได้ สำหรับตัวนักแข่งเยาวชนทั้งหลายนะฮะ Yamaha วันนี้เราก็เห็นว่าพีรพงษ์บุญเลิศ กับเคมินคูโมก็ทำการแข่งขันอยู่ที่ ซี วี European Championship ที่ยุโรปอยู่ แล้วก็ทั้งคู่สามารถอยู่ในหัวกลุ่มหัวแถวได้ เป็นที่พึงพอใจของทีม พี อาร์ สี่สิบหก เป็นอย่างมาก ได้รับคำชมมาจากสนามที่ ผ่านมาสนามที่เขาเพิ่งเดินทางกันไปนะครับ แต่ทั้งนี้รุ่นใหม่เป็นทุกๆปีที่เราได้วางแผนที่จะพัฒนา ปีที่แล้วเรามี เ, เรื่อง อาร์ สิบห้า Thailand Challenge ก่อนหน้านี้มี อาร์ สาม Thailand Challenge เรามี Academy อยู่ตลอด ปีนี้ได้คัดเลือกตั้งแต่ต้นปีนะครับ คัดเลือกนักแข่งขึ้นมา หกท่าน นะครับ หกท่านแบ่งตามรุ่นต่างๆ ตั้งแต่รุ่น สี่ร้อย รุ่นจูเนียร์ แล้วก็รุ่น หกร้อย เด็ก ชุดนี้เป็นเด็กที่อายุน้อยมาก อายุอยู่ประมาณ สิบห้า สิบหก นะครับ เขาสามารถขึ้นมาพัฒนาต่อในรุ่น หกร้อย ซีซี มีผลงานที่อยู่สร้างความเร็วเทียบเทียบกับหัวกลุ่มได้นะครับ ก็อยาก เน้นเรื่องการโฟกัสเด็กเป็นรุ่นๆไปนะครับ หกท่านปีนี้อาจจะได้อีกสองท่านขึ้นมาในปีหน้าถัดไปนะครับ ก็ Yamaha ก็ไม่เคยหยุดในทุกๆปีจะพัฒนานักแข่งเยาวชนขึ้นมารองรับรุ่นพี่ๆต่อไปนะครับ
การแข่งขันรุ่นซุปเปอร์ไบค์ หนึ่งพัน ซีซี สนามที่สอง ออกสตาร์ทไปแล้วครับ เป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างทีมแข่ง Yamaha และคาวาซากิ ออกสตาร์ทนำมาก็คือทิติพงษ์วโลกรหรือติงโนตตามมาด้วยสแตมอภิวัตวงธนานนท์นะครับ YZF-R วัน และชิปนครินทร์อธิรัตน์ภูวพัฒน์ทั้งสามคันนั้นผลัดกันเสียบผลัดกันแซงอย่างตื่นเต้นตลอดเกมการแข่งขัน และในช่วงนี้ก็เป็นการนำของสแตมตามมาด้วยติงโนตและก็ชิปนครินทร์รวมถึงอนุภาพซามูลและก็ชัยวิชิตนิสกุลทั้งห้าคันนี้ขับขี่และจี้กันอย่างตื่นเต้น โดยในช่วงต้นนั้นสแตมถือว่ามาแรงเป็นอย่างมากครับ ขณะที่ติงโนตเองก็ไล่จี้ติดๆเข้ามา ตามมาด้วยชิปนครินทร์เป็นการขับเคี่ยวกันระหว่าง YZF-R วัน สาม คัน และ แซด เอ็กซ์ สิบ ดับเบิล อาร์ อีก สอง คัน โดยสนามแรกที่ผ่านมานั้นแชมป์เป็นของสแตมอภิวัตวงศ์ธนานนท์ ขณะที่ติงโนตล้มไปนะครับไม่มีคะแนนในสนามที่หนึ่ง แต่ว่าสนามนี้นะครับเป็นสนามที่สอง เป็นการต่อสู้กันอย่างตื่นเต้นตลอดเกมการแข่งขัน ผลก็ปรากฏว่าอันดับที่หนึ่งตกเป็นของชิปนครินทร์ครับกับ Yamaha YZF-R วัน ที่มาแซงกันในโค้งสุดท้ายก่อนเข้าทางตรง อันดับที่สองเป็นของติงโนตทิติพงศ์วโรกร สนามแรกพลาดท่าล้มไปนะครับอย่างน่าเสียดาย ขณะที่สแตมนั้นตกปีที่สามครับ และนี่ก็คือความสำเร็จของ Yamaha อีกครั้งหนึ่งกับเกมการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์ประเทศไทย ในรายการ โอ อาร์ บี อาร์ ไอ ซี Superbike สองพันยี่สิบ สนามที่สอง สนามหน้าผลจะเป็นอย่างไร เราจะมาติดตามผลการแข่งขันกันต่อไปครับ